สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้แม่มุกจะไปเซอร์ไพรส์ พี่ชูชีพนะคะ คนพิการที่แม่มุกเคยไปหาแกนะคะ จะไม่บอกแก จะไปเซอร์ไพรส์ไม่รู้จะอยู่บ้านหรือเปล่านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์กันจะเดี๋ยว เดี๋ยวแม่มุกจะเอาข้าวสารกับปลา กับปลาที่พานยงหามาได้แบ่งไปให้แกกินนะคะ พี่ชูชีพคนพิการเดินไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะไปหาแกจะไปเซอร์ไพรส์แกนะคะเพื่อนๆมาลุ้นกันว่าแกจะอยู่บ้านไหม ไปกันเลยนะคะ ไปคนเดียวขี่มอไซค์ไปจ้า
ซักผ้า
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน
แค่นั้นจะปะขนม
นี่บ้านแก
ซักไปตอนบ่ายโมง
แกอยู่บ้านอยู่นะคะ นี่เตรียมข้าวสารกับปลามาให้แก หาแกก่อน
ไปซื้อไอ้นี่
จ้าเอ๋
เอ๊ะสวัสดี
โอ้ย
เออปีใหม่
ไปก้มให้ดีนะ
เออแข็งแรง
อ่ะ
โดน
อ๋อทำไมปิดไว้อ่ะ
ก็มันไม่มีใครเปิดก็เลยไม่นี่เข้าไหนพี่
อ้าวเขา ไม่มีใครเปิดให้
อ๋อ
กุ้งเข้าเข้าไหน
เออ
จ้าขอบใจมากจ้ะ
สวัสดีปีใหม่ปีใหม่ไม่ได้มา
สวัสดีปีใหม่กันเออได้ไปเที่ยวบ้านป่ะ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเลยอืม
ไม่ได้ไป เอา
อู้ขอบใจมากโอ้ได้ปลา
แฟนไปหาปลาเลยมาให้
เหรอโอ้โห
พี่ยังไม่ได้หมักนะพี่ชีพ
เออเออเออทำ
ทำเมื่อคืนนี้ไปหาเมื่อวานเองปลาสดเออกุ้งใส่ตู้เย็นไว้
ทำมาให้ เหรอ เหรอ อืมขอบใจมาก
ยังไม่ได้หมักแต่ทำแล้วพี่ชีพก็แล้วแต่พี่จะหมักทอดยังไงก็ทำไป
ทำให้ทำไม เออ เออขอบใจมาก
เออ
กำลังว่าจะออกไปหาซื้อปลาจ้ะตอนคดี
เหรอ
เออก็ยังไม่ได้ไปชาร์จแบตรถไปก่อน
ทำแดดเดียวก็ได้เนี่ยแล้วแต่พี่เลย
เออใช่ ก็เลยขอบใจมาก
ว่าเออมันเยอะก็เลย
ใส่เกลือซะแล้วก็
แบ่งมาให้พี่กินดีกว่าเนี่ย
อืม
ผึ่งให้มันแห้งแล้วใส่
เห็นไหม
อืม
ตู้เย็นไว้แล้วก็ใส่มะกรูดมั่ง
เนี่ย
ทำซะเรียบร้อยเลยอืม
ใบมะกรูดมั่งลูก
เออ
ขอบใจ
มะกรูด
เนี่ย
มาก
มั่งเฉือนใส่
เออ
ไม่งั้นมันจะมีกลิ่น
แล้วแต่พี่จะทำกิน
เออขอบใจมากแล้วพี่กุ้งไม่เอาไว้กินเยอะเลย
เยอะ
เลยเออเอาไปดักขายอืม
เออได้เยอะ ใช่แกไปบ่อยก็เลยมาแบ่ง
อืม เหรอได้ยินเสียงคล้ายๆพี่กุ้งว่ะคล้ายๆใครวะมันไม่เคยมีใครมาหากูนี่ว่ะ
เออ ร้อนเนาะ
ก็ใจเออขอบใจมาก
ไม่ได้ไปขายของเก่าแล้ววันเนี้ย
ไม่ร้อนหรอกนะ
เออ ร้อนอยู่แต่
เออเห็นอย่างนี้ไม่ร้อน
อืมไอ้นี่อะไร
อืม
หรือเราเดินตามทางมันก็ไม่รู้
วะ <laughs> ไอ้นี่ก็รถพัง
ผอมแห้งแรงน้อยโอ
ไม่ได้ทำ พร้อม้สิ
ย
วันนี้จริงๆหมอนัดนะเนี่ยว่าจะไปหาหมอตา
ขาเนี่ยเนาะ อืม
อ้าว
แล้วก็เลยไอ้นี่
ขาเนี่ย
แล้วไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไปอ่ะก็เลยโทรไปนัด
อ๋อเออ
โทรไปเลื่อนหมอแล้ว
อืม
หมอบอกแล้วแต่คนไข้ ว่างตอนไหนก็มาแต่ว่าถ้าพลาดจากวันนี้ไปแล้วก็จะไม่เจอหมอที่ผ่าตาเราหมอใหญ่อะเออ
เออ เออเป็นอย่างนั้นอีกแล้วเหมือนเราเลย
เออ
อืม
ไปผ่าแล้วหมอไม่เท่าไหร่ก็ไปหมด
เออ
กว่าหมอใหญ่ที่ผ่าตาเราอะกว่าจะได้เจอเขาอีกทีนู่นน่ะมีนา
ตาเป็นอะไรลอกตาหรืออะไร
เดือนมีนา เออลอกตาลอกตาลอกมาแล้วปีกว่าแล้ว
โอ้
แต่คราวนี้แบบ
แต่เดี๋ยวนี้มองเห็นชัดอยู่ใช่ไหมตา
ขับพาไปเช็ค ชาร์จชาร์จชาร์จอยู่ผ่ามาแล้วสองข้างแล้ว
อืม
อืมนั่นแหละก็เลยไอ้นี่เอ่อโทรไปเลื่อนแกพอดีไม่มีรถไปด้วยไงน้องก็ทำงานก็เลยทำงานจะเอาเงินืมาซื้อแบตรถแบตรถมันพัง
อ ม ได้ไปขายของเก่าบ้างไหมน่ะ
ขายแต่หยุดประมาณเดือนแล้วเพราะว่ารถมันพังมันไม่ใช่พังอะไร
อ๋อไม่ได้ไปรับซื้อ
ไม่ยังไม่ได้ไปรับซื้อเลยลูกค้าก็โทรยิกโทรยิกโทรยิก
เออ
ผัดกับเขาไปเนาะช่างก็ยังไม่มาช่างมาที่ยี่สิบเอ็ด
เออ
ช่างไปโคราชที่จริงมันก็จะกลับแล้วแหละทีนี้ยายของแม่ยายมันตายก็มันก็เลยอยู่ต่ออีกนู่นแหละโคราชอยู่โคราชเมื่อวานโทรไปหาแล้วเขาบอกเขากลับวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม อืม เดี๋ยวไปไว้ข้างในให้ข้าวอ่ะ
เออเออจ้ะจะขอบคุณนะพี่จุ้งขอบคุณขอบคุณ
เอาปลาไปไว้ตู้เย็นหรือเปล่าหรือไง
เออเออเอาไว้ตู้เย็นเอาไว้ช่องธรรมดา
เออยังไม่ได้ทำไง
เออ
เดี๋ยวไปเก็บให้
ที่แรกว่าจะตำน้ำพริกปลาทูแล้วก็นี่ว่า
ดู ดูที่นอนแก
อืม
โอ้
อืม
รถได้ขี่บ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้ขี่เดี๋ยววันที่
เออไม่มีคนอุ้มไง
เออเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสองเนี่ยจะไป
เดี๋ยว
ราชภัฏ
เดี๋ยวเก็บข้าว
เช็ดแล้วรถเช็ดฝุ่นเช็ดอะไรแล้ว
นี่ดู
ที่แรกเรานึกว่าจะทำวันที่ยี่สิบสอง
ดูครัวแก
แล้วคราวนี้มันบอกไม่ใช่เตรียมไปแล้วนะบอกเตรียมไปเรื่อยเลย
อยู่แบบ
วันที่ยี่สิบสองมกรา
อยู่แบบ อย่างว่าแหละแกก็เดินไม่ได้นะคะทุกคน
ที่ยี่สิบสองมกราแถวนี้แหละอีกสองสามวัน
ดู อืม
จริงๆจะไปรถเครื่องไปได้ไปหาหมอ
ห้องน้ำแก
น้องมันบอกป้านั่งมอไซค์มันลำบากไปรถใหญ่มันก็จะดีกว่าเขาบอกเรานั่งรถถ้าเราไม่มีขาเหยียบมันเจ็บมันปวด
เดี๋ยวปลาไปแช่ไว้ให้
จากเอาไว้
ใส่ใส่ช่องธรรมดาเนาะ
เออทางธรรมดาเดี๋ยวจะได้ดึงมามาเลยนั่นแหละก็เลย
เปิดพัดลมไว้ทำไมน่ะ
เปิดไว้ก็เมื่อกี้
<laughs>
เย็นอยู่ไงก็เลยมองมองไว้เออ
อืมเอาเอาปลามาแช่ไว้ให้แก แกเดินไม่ได้ไงทุกคนช่วยแกไป สงสารแกพี่ชีพ
นั่นแหละ ก็เลยว่าเดี๋ยวชาร์จแบตรถเสร็จแล้วชาร์จแบตแล้วก็ไปซักผ้าแล้วก็ออกมาเมื่อกี้มันเปียกๆก็เลยนั่งพักเหนื่อยแป๊บนึงก็เลยไปชาร์จแบตรถไว้ก็เลยว่าเออเดี๋ยวสามโมงครึ่ง
แกชื่อพี่ชูชีพนะคะทุกคน อยู่ที่นอนแก
นี่เอาข้างหลังมันออกใช่ไหม
ตะกร้าตะกร้าพัง
อ๋อตะกร้าแต่ไม่ได้เป็นที่นั่งเหมือนของอีนั่นเหรอที่นั่งแล้วก็มีไอ้เก้าอี้ของฝั่งนู้น
ตะกร้าบี้
โมงแล้วเร็วจัง
สามโมง
เออ เดี๋ยวกูก็จะไปแล้วพี่ชีพเดี๋ยวจะไปซักผ้าอีกเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวสามโมง เดี๋ยวอืม
ข้าวยังไม่ได้หุงเลย
เดี๋ยว
เออ
อืมจ้ะขอบใจมากหลายๆขอให้ร่ำให้รวยเด้อเฮงเออ
จ้ะ อย่าเจ็บ อย่าป่วยแข็งแรง
อย่าเจ็บอย่าป่วยเอออย่าเจ็บป่วย
กินมั่งข้าวอ่ะ ผอมแล้วเนี่ย
กินอยู่แต่ว่าตอนเที่ยงไม่ค่อยกินกินข้าวเช้าสาย
เออ แข็งแรงแข็งแรง
แต่กินอีกทีก็เย็นอืมแต่ว่าจิตใจมันสู้
เออ อย่ามีโรค อย่ามีภัย
แต่มันก็มีปวดเมื่อยไหมเออ
สู้ๆแล้วเนี่ย คนเราเออ
มันก็มีปวดมีเมื่อยธรรมดา
สองสามวันนี้หลานมารับไปก็เลยไม่ได้มาแวะ
อืม
วันนี้มันมาบอกมันจะมานี่แหละแต่บอกไม่ต้องมา
อืม
อืม
เมื่อวานก็ไปกินข้าวร้านข้าง
เออ
ขอบใจ
มันมา
คลองอ่ะ
มากขอให้ร่ำให้รวยเฮงๆและปีใหม่แล้วอืมจ้ะเออ
ดูแกหน่อย จ้าพี่ชีพก็เหมือนกัน
จ้ะ
ให้ขายดิบขายดี
อืม
ไอ้ไอ้ของเก่าเนี่ย
เออ ก็นี่แหละเออเดี๋ยวว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไอ้นี่
<laughs> เออ
เดี๋ยวปลืนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวช่างมาก็ให้มันทำแล้วก็ไอ้นี่น้องก็
เดี๋ยวจะกลับแล้ว อืม ไปซักพงซักผ้าก่อน
ไปทำงานกับเขาเขาก็บอกอย่าเพิ่งออกนะอย่าเพิ่ง